ขาวบ่
พ่อหัวอย่างแพง
หน้ามันขาวจังเลยคือว่าแล้วมันเพราะแต่อัน
สบายดีจ้า เอฟ ซี สุขุสุคน
สบายดีจ้าปะลุง
มาได้จ้าพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อข้าวเพลนข้าวแรงจะเข้ากันเลยนะ หากันแล้วเวียอันนี้คือนี่คือเสี่ยวเด้อพี่น้องเด้อเสี่ยวผู้เพิ่นเอา
หาย แม่จะไปกิน
เอาแอร์มาให้เด้อพี่น้องอันนี้ครับผู้นี้แหละคนขายแอร์แล้วก็
แม่ไปกูโดน
เอาฝนตกไปสิเปิดถ้าฝนบ่ตกก็
ผัวเพิ่นก็ เป็นสร้างแอร์แล้วก็ มีห้างขายแอร์อยู่อยู่ไทยเนาะเว้ยเนาะ อยู่โคราชบ่
แม่นแล้วแม่นแล้วอยู่โคราช
อยู่โคราช ซื้อแอร์อยู่น้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย คนที่เสาสองจ่ายเงินเพิ่น
เดี๋ยวนางมึงอยากขึ้นกินน้ำไม่เท่าอ่ะนาง
เอาแอร์มาส่งให้เรียบร้อย
กูก็บ่อยากบ้านเลยแล้วกูเมื่อยกูแจกไข่ดีเลย
อุดหนุนได้เด้ ออยู่โคราช
ใครสนใจแอร์เรา
ติดต่อมา
ติดต่อได้
เออ
ได้เด้
แม่นของไทยแท้เนาะ
อ กับของไทยแท้โตก็เสิร์ชเบิ่งในเน็ตดู
เชิดแล้วพอเชิดเรียบร้อยแล้ว
อืม คุมื้อนี้มันเช็กบ่ยากดอก
อืมอะไร มึงเด็กๆเดี๋ยวแบ่งให้เด็กๆนะครับ
ใครสนใจก็ติดต่อทางแม่น้อย
อืมเอารถทองแต่เอาซีดหลายๆแน่ ก็บ้ามันมันพอซีดเลยเฮ้ย
เต็งบ่ได้กินนำเด้อเต็งอิ่มแล้วเด้อเฮ้ย
อ่ะกินได้ไหม
กินข้าวแล้ว
เองกินหน่อไม้หลายเก่งแกงหน่อไม้เองกิน
แกงหน่อไม้บอกอ้าวกู
สองถ้วย
อืม
ความจม
พุ่นเต็งอะ
ก็บอก
ว่าอยากแกงหน่อไม้
เออ
เอาก็บอกชมกันอยู่อยู่พี่ของพวกเราบอก
อืม บ่ลูกเองซื้อมาแกงลูกเองซื้อมาแกง
บ่จริง
ซื้อยังอยู่คอเองหลายๆเนี่ย
กูบ่แบ่งมากูบ่
อ่า
โอ้ยเป็น นอกับแกงกำพา
เองอยากกินแกงหน่อไม้อยู่พุ่นมันบ่ได้มีหน่อหน่อไม้ไหลนะเองกินอย่างหลายเลย
บ่แบ่งมากินในสถาน
ไอ้ได้ลูกมึงเนี่ยลูกหลานเฮือนเองน่ะยุบยุบยุบ
เฮ้ย เออ
เออย้อนว่ายังหลาย
หม้อเท่านี้
เออนั่นนะ
ยาจ้ะ
นี่ต่อไปก็ต้องแกงหน่อไม้พวก
นั่นแหละ
ฉลองกันเด้อพี่น้องหมู่มาผมก็ต้องมีเย็นมีหยังแน่น้อยนึง
เราก็มา
เบิ่งอะไรใด
เออแล้วเบิ่งเองจะเบิ่งจนตีหนึ่งตีสอง
ตัวเฮาเว้ากันในหันเราก็เบิ่งแล้วก็
บอก
เบิ่งเบิ่งแล้วก็หัวยิ้มอยู่ผู้เดียว
หัวแหละ
บอก
อีขี้โม้วะ ไปย่องผัวตัวเองอยู่อายเขาสิว่า
ไปเลย
มามา
นั่งเบิ่งอยู่ผู้เดียวยิ้ม ยิ้มอีหยังวะเขาเบิ่งยังไงเขาเบิ่งคลิปเมียเจ้าของ
เขาเว้ากันก็รู้
เบิ่งจนจบ
เอาแม่
เราดูดูเนาะ
ปุ๊บก็
เออเพิ่นสิเฮา
เห็ดบริยุทธ์เราคราวเดียวแล้วมันก็
เราเป็นคนดุอีหลีเด้
เราคนดูคนมันเอง
เป็นคนอยู่ซื่อๆคือเฮาบ่เป็นดอก
เฮ็ดหาแนวเฮ็ดอยู่ติ
เอานี่ตั้งกี่ด้านเนาะ
เองลบครับ
จริงอายุเรานี่ห้าสิบปลายบ่หรือหกสิบ
เออหรือว่า เธอไม่ต้องลบไม่ต้องลบกูตั้งเอาให้
สี่สิบหก
เออ
หยกรถนะ
สี่สิบหกบอก
มันอยู่ในมือกูนี่
อะไร
เอาอันน่ะหอบขนาดนี้เฮ้ย
อันมันฮูฮูฮูแอร์มันออกเด้
งูมันออกเด้ คือไปเบิ่งแม่เย็นๆนี่
เย็นคักๆเลยเฮ้ย
ไปใช้บางครั้งเพื่อว่าคน
อ่าบางเทื่อมึงอยากได้
เออ
อยากได้อยู่แล้วกู
เฮ้ยที่ห้อง
เอออันใด
ตายเกิดตายเกิดแต่กูมีปัญญาเลยบอก
เจ้าเฮ้ยเอาโตนแหละเอา
อยู่นี่นะมีแต่ของจีน
งานกูเอง
เห็นแล้วแอร์อยู่พี่นะ
ของจีนนะมันเว้านะ
ของจีน แอร์ก็
ตายเกิดตายเกิดแต่กูมีปัญญาเลยบอก
มีผัวตัวหาเงินเก่งเออ
เบาๆ บุญไปบุญมันเนาะ
บ่ได้หรอก
เฮาคันเฮาคิด
ได้ให้ตัวเนาะ
มันก็บ่ได้แพงพอไปลึกเฮ้ย
ว่าได้มันก็ได้
นายตู้ไปแพ้เม้งมา
เนาะ อยู่นี่มันหนากูขาวมึงเว้า
แพ้ทีมบ่
ขาวอยู่หน้ามันขาวใด
บ่บ่บ่ มันเป็นตุ่มเป็นผื่นเนาะ
เออเป็นตุ่มอยู่หันหน้ามัน
เป็นตุ่มแห้งบ่สงสัยกูบ่ถูกสบู่ซะ
แล้วก็จำผิวมันอะไรมันก็บ่ได้ บ่ถือของลูก
สงสัยกูบ่
บ่ดอกนี่แม่เอาเอาเอา
เอ้ยใช้สบู่ นี่ได้
แซ่บบ่ทอง
แค่พ่อเขากิน
ได้หัว
ป้าไม่ได้พ่อซีดนะเลยป้า
เพราะว่าบัวหน้ามันก็ต่าง
เออจ่อยเนาะ
ไปอยู่พุ่นนั่น
มาจากเมือง
นะกระโตขึ้นนี่นะ
เจอจอยเนาะ เอฟ ซี หูหลายได้ไหม บาปเป็นไร เออนั่นเบิ่งคลิปอาจารย์กูจักชื่อทองทองอย่างเนาะ
เออได้ยินแต่นางทองนางทองเป็นจะได้หนานางทอง
ดังอะไร
มาอยู่ มาอยู่เซโนแล้วบ่ได้ก็
อืม
มันทองเลย เอาว่าเขาจะซื้ออันนั้นลาบซุกลาบดิบชวนกินเพิ่นน่ะบ่ต้องยากน้ำเพิ่นน่ะ
เออเราเราบ่ยากนำตัวเอง บ่เคยให้ยากนำแม้กระทั่งเมีย
แต่ก็คือ
เออแล้วบ่ให้ยากน้ำแล้วบ่บ่บ่นี่มัน
เฮ็ดเองหมดซุอย่าง แล้วเฮ็ดเวียกใหม่เมื่อนี่สิหาข้าวหาน้ำบ่มีดอกเราหาเอง
มื้อเช้านี่ก็ เฮ็ดข้าวผัดสู่สู่ซุมเต็งกิน
เออ เออเออ
โอ้ยจริง
ลาวได้
อือ
ผัดข้าวอือ
ข้าวผัดน่ะข้าวผัด
เออเงินในอันในห้องส่งในห้องน้ำเลยทอง
ยังว่านะ
เท่าใดเฮ้ยทงเท่าใด
เอาสิบพันพอเลยเอาสิบพันขีดมา เอาหมดเลยเด้อ คงสี่พัน
มันมีรถไฟฟ้ามีรถไฟฟ้าเด็กน้อยนี่ก็ไปซื้อก็ได้
อืมอืม อันนี้น้ำมัน
มันกินหัวกว่ากันตีกินแป้นะมันก็ตาย
ไหนมันเสียวแขกตัวเด็ก กระบะมันได้ มันใส่ฮะกระเช้าได้แขกมันใส่สโลม
บ่แข็งแรงเนาะ
มันบ่แข็งแห้งได้แขกก็ได้อีตู่ก็อันนั้นคือกันล่ะว่ะ มันก็บ่แข็งแห้งบ่ตู่
อ่อนแอดๆคือกัน
ว่า อ่อนๆแน่ๆเนาะเฮ้ยตัวกัน ซื้ออัน
เฒ่าแก่แล้วเป็นแบบนี้แหละ
ปิ้งอัน
เฮ้ยเอาผ้าอัดปากขึ้นมาเลย
ปิ้ง
เอาหยังไง
เป็ดอันนั้นปิ้งเป็ดมากินนะ
หมวกว่าความมันเป็นยามันปิว
อยู่ไสล่ะบ่ค่ะ
โอ้ยคุณเอาใหญ่ไปนำอย่างยาก
เออใส่ลงค่ะ เออ
กินหลายกินกันไป
แม่นอยู่ขี้ฝุ่นหลาย
อืมเข้า
นะคะ
เองน่ะบ่อยากขี่เด้อรถคันบ่จำเป็นเองบ่อยากขี่มันหยังดอกมันแดด
ฝุ่นเข้าทุก อืม ขี้ฝุ่นจวดจวดเนาะเฮ้ยเข้าหูเข้า
ขี้ฝุ่นพร้อม
เตรียมตัวแล้วนะเตรียมตัวแล้วนะ
นอนหลับสบาย
ไม่เท่าก็ไปอาบน้ำเด้อ อาบน้ำก่อนแล้วจังลงมา เราไม่ได้อาบน้ำแต่เช้าๆไม่เราอาบน้ำ
เรือนเองก็มีแต่เซ็นทรัลเองติ
อืมเออ
กับ
เอ้ยจริงกันยังว่ามันเย็นมันที่ตุ่มผ้าห่มช่วง
งานเย็นกระตุ่มผมไหมเอ้ย
ได้เรือนเรือนหลังนี้ก็
ช่วงแดดร้อนๆอะไรเนี่ยที่เป็นเขาไปตุ่มผ้าห่มกินหัวจิปีนเบิ่ง
เออห้องห้องมันบ่ได้ใหญ่เนาะมันก็เลยเย็น
เออห้องมันน้อยมันเย็นเลย
มันออกมาแบบอันสำนองคนละโลก
หลังคา
เออคนละโลก
บ่ติด
รถอีตู่ปะ มีโคมพอบ่หัก รถเบียดตัวนี้
มันคือโกงมัน
จักมัน
มีโคมพ่อแม่รถเบียดตัวนี้
ลองยำเลยพอเล่นก็ยาปะบ่มีจับอยู่เลยอย่าไป
เองก็บ่ได้สังเกต
เบิ่ง
เองบ่ได้สังเกตด้วยนะ
เบิ่งก่อนเฮ้ย
เฮ้ยมันมีโค้งเพราะว่ารถเบียดกู
อย่าอย่าเลย
เรียบพักทอง แล้วก็รถตักกินกินมันอิ่มรถ
กูบ่ได้สังเกตได้รถกู
อ๋ออิ่มเลยล่ะลูกกินแล้วลูก
เป็นยังสู
แขกมึงนี่แขกมึงใส่นี่คือได้แขก หมวกมึงใส่คือได้เออ เออ
อ้าวบัดมาสิมาได้บ่ละบาด
มาได้ได้ได้บ่มอด
บ่มอด
เออ
โอ้
มันใส่โฟมในรถมันน่ะ
ซื้อมาฉันอีตู้เดือนละหมื่นแล้วมันก็โอ้
โอ้เขาบาปเสี่ยวสุด
บ่มันจักเอารถไปรถบ่มีลูกก็เอาไปเวียกหมดทุกคนเลย
อืมรถบ่ได้มาเนี่ย
ก็เลย เอาเลยเหลือแต่รถคัน
แล้วรถมันโตขายห่านชุดนี่
เองก็บ่ได้เบิ่ง
เออหันเบาหลาฮะ
ปิ้งนมมีบ่เบอร์เรา
จากถามอีตุกดูเฮ้ยโทรโทรถามอีตุกดู
ต้องอีตุ๊ก
โทรให้เบาหลาปิ้งนมมาให้แน่ไป
สองจุดเนาะ
สองชุด ห้าโมงเราเปิดนะ
จักโมงแล้วนี่
หากโทรเบิ่ง
ฮะบ่ายสอง
ยันว่า
สิบ่ายสามเลย
แซ่บเด้อเฮ้ย
อีพ่อมึงดิ ลากพ่อออกมาก่อนนะลูกเด้อ
กินเป็นบ่กูเดียว
อิ่มก่อน กินก่อนยังบ่ทันหมดกินมันอีพ่อกระเตอะกระตากแม่ก็เป็นที่บ้าเป็นแล้วก็ตีตน
ตุก โทรหาเบาหลาดูเราปิ้งแล้วบ่
อยู่เพื่อนนั่นเอื้อยอันเราเมื่อนั้น
ว่าแม่น้อยอยากได้ซองชุดปิ้งนมเด้อ
นอนอยู่เพื่อนหลังน้อยๆนะคนเดียวนั่นเขาคุมเขาขึ้นไปข่มขืนเอื้อย
อายันว่าเราปิ้งอยู่เฮือนมานำแน่
แต่ว่าไปนอนนั่นนั่นนั่นแต่ไปไปนอนเพื่อนคนอื่นแบบนั้นคือเขาข่มขืนมันเนาะแม่นอนเราเราเออ
เออเออ บ่ เอาเท่านี้ละซะ
เอื้อยแล้วเราก็ สับไอ้ดัดนี่ เขาขึ้นไปข่มขืน
เออเราอยู่บ้าน
นอนคนเดียวอยู่บ้านและแม่เป็นที่บ้านมันมีผู้ชายอยู่คนเดียว
เออ
เขาเลยขึ้นไปข่มขืนมันเขาแม่ไปอยู่นั่นไปข่มขืนไปอยู่นั่นไปบ้าน ก็เลยว่าแฉมัน มาคืนแต่ว่าคน
อีตุ๊กว่าว่าเรายังไม่ได้เปิดห้างเลยเราก็เปิดค่ำ
ห้าโมงแลง
ห้าโมงสองโมง
ห้าโมง ขอบใจนะ
ล่างแมวใส่ซ้ำเนี่ยเด่นๆน้ำใส่ซ้ำ ลุกได้เลิกได้เช้าเรียกแล้ว
อืม
บายแล้วนะตู
ลูกมา มาแล้วเมื่อถึงตักตวง
อืม
อีบ่ไม่เท่าเข้านะ ยาบางโม่แดงกับผมน้องกับมีเวลาพาไปจะเที่ยวเทลงรถเฮ้ยเทลงหมดผลเออเทลงนาตัวไว้อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่เอง เทบ่ได้วะ
เออ
กล้องนี่นี่ได้บ่เฮ้ย
ได้บ่เป็นหยังดอก กินรถทองเอา อิ่มบ่ กินให้มันอิ่ม
อิ่มบ่ท้อง
อืมเก็บดีหมดละ
อิ่มแล้วจัง จักเรียกจักงานเลย บอกว่าหากินข้าวเลือกเสียด้วยสิชื่ออันนั้นลาบที่กิน
แล้วเพิ่นว่าได้
บ่ยากน้ำได้มันเสียวเอ้ยว่าบ่ยากน้ำได้ ผมบ่ยากน้ำผมได้หรอ
<laughs>
เราไปขายคือคือจริงด้วย
เอาภาพมันเอาเรื่องเรื่องอยู่
อิหยังก็
เราเราไปขายคือโตด้วย
มีแต่คนว่าเอื้ออ้ายกับน้อง
เออ
บ่ใครเนื้อตัว
แต่ คือคันอันพ่อที่คันว่าได้เป็นผัวเมียกัน
คือมีแต่เขาว่าอ้ายกับน้องจ้ะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ย้องว่าอันอันผัวคนที่หนึ่งก็บ่แม่น
ไอ้ติ้มเอาเถกมาให้แม่มึงแน่น่ะ
บ้านนี้น้อยเนาะ
ไว้แล้ว นั่นไปเจอกันงานมันจะตัดเนาะ คนเดียวคนเดียว เรื่องตัวมันให้กัน
อันนี้ฮะ
ให้อีหลีบ่เป็นให้ธรรมดาฮะ
ผ่าน
เล่นอยู่ตัว
ก่อน
อีจูมันเป็นอย่างกูบอกกินเดียว
ไป โอ้เป็นเมื่อยเจ็บ
มันก็เมื่อยคือกันนี่
มันเป็นกันโต
ความดันน่ะ
อืม มันบ่ได้จอยมันความแซ่บ กินประเภทนี้
เป็นอะไรกินแม่แม่
มันถูกๆยังบ่เซา
อืม
คือเก่าแล้วนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวเมื่อยอยู่จักหน่อยดีจักหน่อยไข้อยู่
คันว่ากินประเภทแบบนี้แบบทั้งเมื่อยทั้งอัน
เราอันก็ได้
ใคร
แม่เอง
เรานะ
โรคประจำตัวเนาะ
อันนั้นไว้เอาปอกไข่มาให้กูกินในรถกับเขา
ใช่ไหม มันหมดแล้ว
มุนมาแล้ว
หมดแล้วมันเอากินหมดแล้วเราเลยสองหน่วย
เออ มามามาค่ะอยากกินแม่ว่ากินโยกินกินข้าวด้วยนี่
เอา
เฮ็ดให้กินเลย
กินเลยนี่เลยกระติบเขา
โอชิมกปลาชื่อปลาน้ำของ
ว่า
อืม แล้วจะพูด
แซ่บเลย
แซ่บเลยอ่ะ
สาวกับเจมหลุดมาเห็ดเลย
แบ่งให้แม่กินนะเด้อ
เอ อเสียชื่อมันแล้ว
เออ
ลูกไผ่อยู่เฮือน
เอา
เอาได้ลูกไผ่แล้วบ่
เอาผู้สาวลูกมันก็ลูกไผ่
เอามาอยู่นำบ่
มาอยู่นำเนี่ยว่ามันเที่ยวไปเที่ยวมานี่เฮือนใกล้ๆกันนี่เนาะ
เออ
คนใกล้คนใกล้
แล้วจังโทรเอามากินร้านอิ
ลูกไผเฮ้ย
ไม่เกี่ยงเลย
ตาเปียกกันเนี่ยว่ะ
เออ
ในว่านากับ
ลูกไผแหละลายเปียก
อีลอย
ลูกอีลอย
เออผู้มาลงเลย
ลูกอะไร
ฮู้แต่อีลอยแล้วบ่ฮู้ลูกมัน
แล้ว
ป้าลูกมันก็เป็นใหญ่แต่สาว
โอ้ย
สิบห้าสิบหกปี
นี่ทำลูกเอง
เออ
ทำน้องนับ
บ่
โอ้ยยังน้อย
สิบห้าสิบหกแล้วเนาะ
ทำกับลูกเอง
เอาผัวตัวเฮ็ดหยังเฮ้ยเฮ็ดแนวนะ
เราเห็ดอันห้องแล้ว ดีใจไปเสือแต่เอใหม่
<laughs>
แกบ่มี
เออ
พากันเห่ออยู่
เออแต่นั่นแหละเนาะดูเนาะมันหนักดึงมาใส่เนาะคนที่ว่าเนาะ
เออ
ไอ้ที่คิดที่อันนั้นน่ะเดี๋ยวจะจุดที่ฟันมาจีนได้พ่อไปจริงดิ
เนาะ
เออเพราะว่าเฮาก็จากไปกันไกลนาน
เออเองก็บ่ได้คิดไหน เพราะว่า
เลิก
แล้ว
จากกันแบบ
ลากเข้าไม่มี
สาวปลายปีเลยสามสิบเนาะสาวปลายเนาะ
เฮ้ย สวิตช์ระบอก
เอาไปสามเกือบสามสิบ
เกือบสามสิบปีเขาจังพ่อตาเพิ่มพัวตรงกายแอร์มาดิ
ทางในน้อยอีจูสิเล่าสู่มึงฟังแต่วิเตอกูเห็นมันอยู่ในตลาดกูเลยกูลากก็อีติงมา
เต็งเลยลงตลาดกับอีติงคนละเนมเบิ่งคนแนมเบิ่ง
เออ
อีตัวอะไรคืออีติง
คนแนมอ้าว อีติงว่าอ้าวอีห่าแต่ อัน มึงมาซื้อหยังอีห่าน้ำงามื้อใดเพิ่นถามนางติงก็หาก็หาก็มามื้อ
กูนี่แหละเอิ้นติงติง
มึงให้กูได้ก็กินกาแฟนมเพิ่นแล้วมันก็จกให้แล้วก็ไปลิ้นนำกันเด้อแล้วก็ชวนกันไปลิ้นแล้วก็นางก็ปวดอยากมาบาดนี้
เออ
เอ็งบ่ได้เคยไปเล่นไส
อ่า
ว่าอ้าอีนี่บ่เห็นกันสิบสองปีแล้วประดิษฐ์มันกูเนี่ยกว่าว่าเนาะ
เออ
จากตายจากยัง
อืม
เอ็งน่ะไปเล่นนำพวกอีน้อยเอ็งบ่อยากไปญ้อนหยังโตเขาเป็นผู้ชายโอ้ย
เอาไปนั่งเลย เออโอ้ย
ตาย
อีน้อยแม่
อีน้อยแหม
น้อยขายผักคะแน
อีน้อยใคร
ปอดน้อยคุ้มซี่คลายพักมัน
เออ
เอ็งเขาผัดเขา
ก็มันก็บ่ได้ขี้คุยเลย
เออมันบ่ได้
มันก็บ่ขี้คุยดอกแต่ว่าเอ็งบ่มีคือเขาแล้วเอ็งอาย
มันเห็นเองแต่เฮ้ยเฮ้ย อืมมันแบบขายปาก
มันผัดมีเงิน
ลูกไม่ได้ติดกับลูกไอ้แสง
ลูกมัน
เงินมันบักหลาย
ลูกมันติดกับลูกไอ้แสงมัน
ก็ มันมันก็บ่ได้ขี้คุยดอกมันมันก็
มีเงินมีคำนะ โอ้ยมันกันนี่
มันก็อยากให้เอ็งไว้แต่แต่ว่าเอ็งบ่ไว้ซื่อๆอือ
มันกัน มันคือกันกับตัวแล้วตัวก็มีกันเฮ้ย
เออ
โอ้ยสาธุ
รักคนตื่นกัน
ตื่นกันจะซื้อ
บ่แม่นหยังดอกเองอีกอย่างเองกินเบียร์เขาบ่ได้เต็มที่นะ
ป้าเขากินเบียร์เขาโคทองแดงอยู่ด้วยกันเออ
ไปนั่งขายผักตลาด
พอดีเลยเนาะ
อย่างกับโต
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตก็เจ้าเข้าได้พวกกินเหล้าโอ้ย
อย่างอย่างแบบแบบแบบโตกับอันนี้ยังว่าเฮาแบบฮู้ที่กำพืช
กันเองอัน
เออ
กันแล้วหั้นนะ
นั้นนะเออ
แม่นแหละ
อันนั้นก็ต้องแบบ
มันกับคน
มันต้องพร้อมอีหลีน่ะ
ไปนะคนในคุ้มซื้อซื้อ
อือ
มันแค่กันไปมาคบกัน
เออ บ่ได้ฮู้แบบ
มันชวนหนักกากกันแล้วมันกินบ่แซ่บมันบ่ม่วนมาที่ซัก
เออๆ
ได้ครับเรียกกินกันเออตามสบาย
มันคือใส่หน้ากาก
มันก็
เออคือ
หากัน
ในคนในคุ้มซื้อซื้อแบบว่า
ใส่หน้ากากมันเข้ากันเขาอยู่แบบเก่งๆเออแม่นแม่นแม่น
เฮาก็เก่งเก่งเก่งอีหลีเอ็งไปหามันน้อยหนึ่งเอ็งยังรู้สึกบ่อยากอยู่
เออมันเก่งโอ้ยพี่น้องเอ้ยมายุมาญะในเด้อลาไปก็เด้อคลิปนี่เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปใหม่นะจ้าทุกคน